วันนี้ก็ อีกหนึ่งงานนะครับสำหรับรถจักรยานยนต์ ซูซูกิเบส นะครับ อาการก็คือการสตาร์ทแล้ววืดนะครับ วันนี้ก็เลยทำการเปลี่ยนนะครับ วันเวย์คลัตช์นะครับ เดี๋ยวเราจะไปซื้อวันเวย์คลัตช์ ของชุดคลัตช์ชุดที่1นะครับ หรือคลัตช์แรงเหวี่ยงนะครับ ก็อยู่ชุดนี้นะครับ เราก็ ถอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า วันเวย์คลัตช์ทำหน้าที่อะไรไปดูกันเลย แล้วก็พาทุกท่านมาดูในส่วนของชุด one way clutch นะครับ นี่คือในส่วนของตัวชุด one way clutch นะครับ ก็จะแบ่งออกเป็น 3 ส่วนนะครับ ส่วนแรกก็คือตรงกลางนะครับ ส่วนที่ 2 ก็เสื้อ ส่วนที่ 3 ก็ชุดลูกปืนที่เป็นตัวล็อกให้เกิดการหมุน ในทิศทางเดียวนะครับ เดี๋ยวพาทุกท่านหมุนให้ดูก่อนนะครับ ตอนนี้คือหมุนที่ตัวแกนนะครับ ถ้าหมุนมาตามเข็มนาฬิกาตามที่เรามองเห็นเนี่ย ก็จะ เห็นว่ามันหมุนได้ปกตินะครับ แต่ถ้าย้อนกลับนะครับ นี่จะล็อกครับ นี่ครับเขาเรียกว่าการทำงานของ one way clutch นะครับ แต่รถจักรยานยนต์คันนี้นะครับ ใช้งานมาเป็นระยะเวลาเป็นประมาณ 20 กว่าปีนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ จากการสอบถามเจ้าของรถแล้วนะครับ ก็มีอาการก็คือการสตาร์ทและวืดนะครับ สตาร์ทและวืด หลายครั้งนะครับ ประมาณ 2 ครั้ง 3 ครั้งแล้วก็สามารถสตาร์ทได้นะครับ เราก็เลยจะมาเปลี่ยนในส่วนของชุดตัว one way นะครับ ตัวนี้นะฮะ ชุดนี้นะฮะ เราจะถอดแกนตรงส่วนนี้นะฮะ ตรงนี้ แล้วก็เปลี่ยนชุดเสื้อ เปลี่ยนชุดลูกปืนชุดนี้นะครับ เขาก็จะมีขายให้นะครับ ซึ่งจะทำให้เสื้อพวกนี้มันแน่นขึ้น มันก็จะไม่เกิดอาการวืดนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางในการเปลี่ยนนะครับ แล้วก็แก้ไขปัญหาการสตาร์ทวืดครับ นะ